สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ TPK Classic นะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชากันนะครับ ทั้งกาชาตัวละครและกาชาเกียร์กันเลยนะครับ Let's go เอาละครับ ขอให้ได้ตัวใหม่ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ แบ็กกี้ คัส คัส สวัสดีครัส เรามาลุ้นกาชาตัวละครกันก่อนนะครับ Let's go ขอได้ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ ตัวใหม่ เย้ ขอได้ตัวใหม่หน่อยนะครับ ตัววิกตอเรีย เจสสิก้า วิกตอเรีย ขอตัวใหม่ได้เปล่าครับ โอ้โห เจ้าหญิงเจสสิก้า ตัวที่ผมตามหามานาน ในที่สุดก็ได้ เย้ ไปกันต่อเลย ตัวใหม่ โอ้โห ท่านชายบราวน์ครับ ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อ คลาร่า ในผ้าสีแดง โอ้ ชักจะไม่ไหวแล้วนะครับ ผมขอตัวใหม่ หนึ่งตัวก็เอาครับ พิงค์โคนี่ ขอร้อง ตัวสุดท้าย น้ำตาจิไหล ไม่เป็นไรครับ เราเจ็บใจกับการสุ่มกาชา Rangers ไปแล้ว มาดูกาชาเกียร์กัน Let's go Let's go ขอตัวใหม่เถอะดาบดาบดาบศักดิ์สิทธิ์ ดาบศักดิ์สิทธิ์ มาแล้วดาบศักดิ์สิทธิ์ โอ้โหต่างหูผีเสื้อ <sighs> ผม โล่แห่งคำสาบาน หมวกแองโกล่า ธนูดอกไม้โอ้ ผมว่าชักจะห่วยแตกแล้วนะครับ เลื่อยคมลาวา แต่ก็ดีที่ได้6ดาว3ดาวอีกแล้วขอตัวใหม่บ้างเถอะ ขอตัวใหม่บ้างเถอะ โอ้ย โอ้ ได้ Pili เสื้อคลุม ของชูนะครับไอ้เจ้าชู ได้ดาบเหลาครับได้ดาบเหลา ขอเป็น6ดาวบ้างเถอะ สักกักฤดูหนาว เป็น6ดาวมั่ง เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบ คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยครับว่าอยากให้ ผมทำอะไรนะครับ บ๊ายบายครับ